บริษัทชาวเกษตรมานะครับว่า
สภาเกษตรโคราช
กับ
ร่วมกิจกรรม Kick Off โครงการธนาคารต้นพันธุ์มันสำปะหลังปลอดโรคใบด่าง
งานราชการ
จังหวัดนครราชสีมา
คุณเติมศักดิ์บุญชื่นประธานสภาเกษตรจังหวัดนครราชสีมา
เมื่อวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา
คุณกรพฤกษ์
ชัดเจน
พร้อมพนักงานสำนักงาน
ชัดเจน
เข้าร่วมกิจกรรม Kick Off โครงการธนาคารต้นพันธุ์มันสำปะหลัง ปลอดโรคใบด่าง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาโรคใบด่างมันสำปะหลังของจังหวัดนครราชสีมา
ดินร่วนปนทราย
มุ่งเน้นการบริหารจัดการต้นพันธุ์มันสำปะหลัง
แต่ถ้าเกิดเป็นดินแดงเนี่ยก็จะมีทาง
สายพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลัง
อำเภอ
สายพันธุ์อิทที่หนึ่ง
อำเภอ
สอง และสาม เพื่อทดแทนสายพันธุ์ที่อ่อนแอต่อโรคใบด่างมันสำปะหลัง โดยใช้แปลงเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ จากกรณีที่มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังที่ผ่านมา พื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้รับผลกระทบกว่า สี่แสน ไร่ หลายหน่วยงานเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่เกษตรกรได้รับ โดยประเด็นหลักคือเกษตรกรขาดต้นพันธุ์ที่มีความต้านทานและทนทานต่อโรค ในการนำไปปลูก โดยใช้ต้นพันธุ์เดิมที่มีอยู่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคยังคงมีอยู่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดหาต้นพันธุ์ต้านทานอิทที่หนึ่ง สอง และสาม เพื่อขยายพันธุ์ให้แก่เกษตรกร นำไปปลูกต่อ และขยายพันธุ์เพื่อส่งต่อเกษตรกรทุกพื้นที่ต่อไป โดยการจัดงาน Kick Off โครงการธนาคารต้นพันธุ์มันสำปะหลัง ปลอดโรคใบด่างจังหวัดนครราชสีมาขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว
นำไปปลูกนะครับเพื่อขยาย
เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับต้นพันธุ์อิทธิ
พันธุ์มันสำปะหลังครับ
ฟรี ในการนำไปปลูก แล้วหลังจากเก็บเกี่ยวต้องคืนต้นพันธุ์ที่ผลิตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับโครงการ เพื่อนำไปจัดสรรให้เกษตรกรรายอื่นต่อไป ภายในกิจกรรมประกอบด้วย พิธีมอบต้นพันธุ์อิทธิ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลัง และภาคเอกชนสนับสนุนวัสดุการเกษตรให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ และการจัดนิทรรศการบริการองค์ความรู้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมงาน โดยได้รับเกียรติจากนายคณัชชน ศรีเจริญ
เราก็นำเข้ามา
ปลัดจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานพิธีเปิด
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทุกส่วนราชการ
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ
และแขกผู้มีเกียรติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และภาคเอกชน
วันนี้
ร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ ณ แปลงมันสำปะหลัง บ้านอ่างหนองแหน หมู่ห้า ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช